โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรอบ Grand Final ที่ผ่านมานะสำหรับทีม AG Global นะเป็นหลักเลยนะครับส่วนทีมอื่นก็จะพูดถึงรวมๆเหมือนกันนะครับก็ ว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวมีผิดพลาดอะไรบ้างยังไงส่วนเรื่องของการเล่นพี่มองว่าพี่โอเคนะ มีปัญหาน้อยนะครับก็คือพลาดก็คือพลาดเกมสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับผม อย่างแรกเลยพี่ขอพูดก่อนไอ้เรื่องหนึ่งเลยที่เรื่องของการเตรียมตัวเราเตรียมตัวได้ไม่เต็ม 100% เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถุงร้อนหมด จริงๆแล้วเนี่ยทีมงานเขาจะให้เซ็ตกล่องมาเซตหนึ่งก็จะมีรองเท้า แล้วก็มีเสื้อแล้วจะมี USB ที่เป็นแบบทำเวลาเรากำเนี่ยมันก็ทำให้มืออุ่นขึ้น แต่ว่าน้องไม่รู้บางคนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับจริงๆมันใช้แทนถุงร้อนได้นะครับแต่น้องๆไม่ได้เอามาในรอบ Grand Final แต่ไม่เคยเอามาเลย คือไม่รู้มารู้ช่วงวันรอบ Grand Final นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะรอบคัดหรือรอบเก็บคะแนนเนี่ยจะใช้ถุงร้อนที่ทีมงานเขามีให้นะครับแต่ว่าจริงๆถุงร้อนตรงนั้นนะมันเป็นแค่สำรองที่ทีมงานเขาเอาไว้เตรียมให้สำหรับสำรองเผื่อคน ไม่ได้เอามาเรื่องของไอ้อะไรนะไอ้ตัวเครื่อง USB ที่ทำให้มืออุ่นนะครับไม่ได้เอามานะครับคือหมดพอดี หมดแล้วเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันก็ไม่มีใช้นะครับเราก็เลยวานให้ทางหน้าของสังกัดไปหาซื้อให้สังกัดก็คือไปหาซื้อให้นะอันนี้ซื้ออีกแบบหนึ่งก็ ยังไม่ได้ซื้อมานะมันใหญ่เกินจริงๆอ่ะเราจะใช้เป็นเนี่ยเขาก็ไปหาซื้อให้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคือ CEO ไปหาเดินซื้อให้เลยอ่ะเนี่ยก็เดินหาซื้อให้นะครับมันไม่มีนะฮะจริงๆต้องเป็นแบบนี้เนี่ยที่ทีมงาน อนุญาตให้ใช้อันนี้หมดรอบ Grand Final ถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากๆสำหรับน้องๆนะครับก็เวลาเราที่มือมันเย็นเกินไปเนี่ยเราจับถุงร้อนเพื่อทำให้มือมันคงที่แบบไม่ได้ร้อนเกินไปไม่ได้เย็นเกินไปให้มันแบบเหงื่อไม่ออกถ้ามันเย็นเกินไปเนี่ยเวลาปัดหน้าจอเนี่ยมันจะเหงื่อออกเวลาเหงื่อออกแล้วปัดแล้วเวลาทัดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเพี้ยนๆนิดนึงอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่แบบ เราพยายามเตรียมตัวอยู่ก็คือ
มามองว่าจะเป็น
หาซื้อแล้วมันไม่มีจริงๆนะครับผมแถวนั้นอ่ะมันไม่มีมันหายากมากก็คือแต่ว่าไม่ได้แย่ก็น้องๆก็เล่นได้นะครับผม
เมื่อวานยังเล่น เมื่อวานเนี่ยก็จะรู้ว่า
แต่ว่าสิ่ง
เลย
ที่พี่มองว่าพลาดเนี่ยเป็นเรื่องของ
ไม่มีการหาข้อมูลไม่มีการเคลียร์หลังไม่มีการ
เกมสุดท้ายมากกว่าเนาะ
คือ
ก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับเกมแรกนะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
แล้วสองคนนั้นล่วง
เกมแรกเนี่ย
เล่นต่อ
เฉพาะทีม AG Global นะพี่มองว่า
ค่าตัวของเราเนี่ยเมื่อวาน
เราเล่นเยอะไปหน่อย
คะแนนเลย
ก็คือเนี่ยเราเล่นเยอะไปหน่อยตรงที่ว่าเราลง เท้าความกลับไปก่อนอันนี้ก่อนคือก่อนที่เราจะได้เมือง3เมืองเนี่ยไอโพชิน็อก โรงไฟฟ้าโรงงานเนี่ย เราไฟกับทางด้านของฟุกโซ ห้องซ้อมแล้วก็เขาก็มาท้าสี่บ้างอะไรบ้างคือลองเชิงอ่ะนู่นนี่นั่นอ่ะนะครับคือเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาก็อยากได้เมืองเหมือนกันจน เราอ่ะไฟชนะเขาบ่อยนะครับเรามีลูกเล่นอะไรเยอะชุบกลับมาแล้วตีเขาชนะได้ตลอดเขาก็เลยแบบ ยกเมืองนี้ให้ก็ไม่ชงยกหรอกเขาก็ย้ายเมืองของเขาเองไปลงแคปทาวน์นะครับผมรอบเก็บคะแนนอ่ะพี่พลาดตรงที่ว่าอะไรพี่ให้น้องไปตี PE พอตี PE แล้วไม่มีแผนเล่น
มารถเก็บแผนได้
ก่อนหน้านี้รอบคัดอะเราไปตีทางด้านของเกาะแก้วไปตีทางด้านของตีอะไรนะ
มันไม่ใช่ว่าเมื่อวาน
ตี GG แล้วรอบเก็บคะแนนเนี่ย
8 elim
แล้วรอบเก็บคะแนนแต้มต่อเนี่ยเราไปตี PE มันก็เลยแบบ ถามว่า จ <coughs> ริงๆมันก็ควรจะเก็บไว้ใช้รอบ grand final เนาะ มันทำให้ ในเกมแรกเนี่ยเราไม่มีทีมที่จะเล่นด้วยเลย ไม่มีแต้มช่วงต้นเกมทำให้แบบ ศูนย์คะแนนช่วงต้นเลย จริงๆ พี่มองว่าการที่จะได้แชมป์เนี่ย การที่ทำให้ทีมลุ้นแชมป์ได้เนี่ย ต้องมีคะแนน eliminate ช่วงต้นเนี่ยประมาณ 4-5 kill หรือ 3-4 kill ก็ได้ แล้วก็ไปเอาช่วงท้ายอีกประมาณ 4-5 kill แล้วก็เอาอันดับช่วงท้ายด้วย ให้ติดช่วงท้ายให้ติดอันดับประมาณสัก 4-5-6 อะไรเงี้ย พอรับได้อยู่นะครับ ถ้ามีแบบ10 elim ขึ้น รวมๆทั้งช่วงต้นด้วยช่วงกลางด้วยช่วงท้ายด้วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้อยู่ประมาณ 10 แต้ม 15 แต้มต่อเกมอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ แต่ว่า พอเราเล่นเยอะเกินเนี่ย รอบเก็บคะแนนรอบคัดเลือก group stage เนี่ย
เจอ TS
มันก็ไม่มีทีมให้เล่นแล้วเห็นปะ แต่ว่าเราไป fix ว่าจะรอเล่นรอบ grand อย่างเดียวก็ไม่ได้ บางทีลายเครื่องบินก็ไม่อำนวยให้เราได้เล่น บางทีเราวางแผนเฮ้ยเราไปตีเกาะแก้วนะ ลายเครื่องบินก็โอ้โห ห่างจากเกาะแก้วเยอะมากนะครับ
แต่ว่าเป็นทางด้านตรงนี้ที่
เพราะงั้น
เหมือนจะเป็น
มันก็แผนอ่ะ มันมีแต่ว่ามันคงใช้ไม่ได้ทุกเกมอยู่แล้ว มันทำให้มันตายตัวไม่ได้เลยอ่ะ มันอยู่ที่ลายเครื่องบินด้วย บางทีเราวางแผนมาเนี่ย เราก็ ไม่รู้หรอกเราจะได้ใช้แผนนั้นไหม เพราะว่าต้องขึ้นกับลายเครื่องบิน ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับผม
ตรงนี้นี่ปกติก็จะ
ขึ้นอยู่กับทรัพยากรด้วยว่าพร้อมเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่อะไร
ช่วงต้นนะครับ ทีมบุรีรัมย์ fight ทางด้านของทีมโซลิด ต้องชื่นชมพี่นโมนะที่ adapt ทางด้านของ skill ใหม่นะฮะพี่จำชื่อไม่ได้ แล้วเอามาเล่นต้นเกมได้ดีด้วยนะทำให้แบบ ทีมโซลิดเจอปัญหาช่วงต้นนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็นทีมที่ชุบเก่งเหมือนกันนะทีมโซลิดอ่ะก็ทำให้ทีมติด top ได้เหมือนเดิม นะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องเสียขวัญกำลังใจแน่นอนเพราะเจอทางด้านของบุรีรัมย์จัดเข้าให้ช่วงต้นนะครับ
ของเราเหมือนจะเปิดหัวมา
พี่มองว่าทีมโซลิดถือว่าเป็นทีมที่ปัญหาใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าใครเจอด้วยเนี่ยโอ้โหยากมากที่จะแก้มือ เพราะเขาเป็นทีมที่ ไม่หนี ไม่หนีอ่ะคือจะสู้อ่ะ คือเขาแพ้หรือชนะเขาก็จะสู้นะครับ
แบบนี้ทีมโซลิดปรับแผน
ทำให้ถ้าแบบใครเจอใครทับเมืองกับเขาเนี่ยบอกเล่นยากแน่นอนลำบากแน่นอน
แต่ว่านี่พอ
มาดูทางด้านของทีมฟอลคอน
ไปซะด้วยและเอ็กซ์
ทีมฟอลคอนเนี่ยพี่เน่งเขาวางแผนมาดีมากช่วงต้น ตัดทางด้านของเล้าได้นะฮะ3 eliminate เป็นเล้าหมดเลยหรือเปล่านะครับช่วงต้นได้มา3 eliminate หมดเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะลายเครื่องบินด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ไปตัดด้วยนะครับ ได้เก็บแต้มช่วงต้นไป3คะแนน ทำให้น้องๆมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ทีมที่น่ากลัวเลยนะ
เล่นอยู่
คืออีโวน
ก็ต้องถอยข
อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังจากเขาให้มากกว่าเดิม เพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบ group stage รอบเก็บคะแนนเนี่ยเขาไม่เผยแผนให้รู้เลย เห็นไหมครับ นี่คือน่าจะเป็นแผนเขาแน่นอน เพราะว่ารอบ grand final เนี่ย เขาต้องมาล่าคะแนนกับทีมทางด้านของทีมเต็ดใหม่นะครับ แล้วเขามาแบบไวมากมาทีเผลอมากดูการมาดิครับทุกคนขึ้นหลังคาด้วย ไหลเข้ามาแบบ ครบทีมด้วยทำให้แบบทีมที่อย่างทวิตเตอร์ไมเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวว่าจะโดนใครมาเล่นไวแน่นอนเนี่ย ไม่ทันระมัดระวังทำให้โอ้โหเสียจังหวะช่วงต้นไปแล้วเหลือคนเดียว ทำให้ ทวิตเตอร์ไมเล่นยากในแผนที่นี้
เพราะรู้ว่ายังไงก็มีคนอยู่ในบริเวณหลังโกดังแต่ว่าสมิงโดนตัดด้วย
อันนี้ต้องระวังมากๆไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียว แดนชำระบาปเขาก็เล่นพี่เหมือนกัน คืออยู่นอกเกมอ่ะ เขาทำตัวเป็นเหมือนพันธมิตร ไว้ใจไม่ได้แล้ว อยู่นอกเกมนี่เขาแบบ friendly กับเรามากนักแข่งเขาอ่ะเรียกดิวแบบตลกตลกคนในทีมพี่อ่ะก็สอนว่าสอน อีโวเลว่าเอ้ย ไอเฮียดิว เลก็พูดก็คือ friendly ตลกกับดิวมากแต่ต้องระวังรอบหน้าแล้ว เพราะว่าเขา mark จุดที่จะเล่นน่ากลัวอยู่ ก็คือต้องระวัง ทีมนี้ต้องจับตามองถ้าได้เจอเขาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย ทีม NMG เนี่ยเขาก็วางแผนมาเพราะก่อนรอบก่อนหน้านี้รอบเก็บคะแนนอะเราไหลไปตีทางด้านของ PE ใช่ป่ะเนี่ยถ้าเรามาอีกรอบนึงอ่ะเราจะเจอตี้นี้เล่นเห็นป่ะเขาก็วางแผนมาเหมือนกัน มาเป็นมือที่3อะไรที เห็นไหมลายเครื่องบินอ่ะน้องๆอ่ะไปไล่เล่นกับทางด้านของ GG ที่เกาะแก้วทุกคนจะเห็นเนาะใช่ป่ะเนี่ยสายฟ้าสต็อป แต่ว่าลายเครื่องบินเนี่ยมันไม่อำนวย มันไม่อำนวยมันทำให้เราไปช้ามากจนเขาต้องออกมาแล้วอ่ะ ถ้าลายเครื่องบินเริ่มจากทางด้านของเกาะแก้ว <coughs> แล้วลงเอาลงไฟฟ้าปุ๊บขยับเข้าไปเล่นเนี่ยอาจจะได้ fight แรกๆกันได้มีแต้ม eliminate 2-3 แต้มอะไรประมาณนี้แล้วออกมายังพอมีแต้มอยู่แต่ตอนเนี้ย มันขึ้นอยู่ที่ลายเครื่องบินด้วย เราวางแผนไปยังไงก็อาจจะใช้ไม่ได้ทุกเกมอยู่แล้ว
ขอไฟครับ18เดีย
แล้วช่วงต้นอย่างบุรีรัมย์ได้ความมั่นใจในเรื่องของการเคลียร์ทางของทีมโซลิดอาจจะไม่ได้หมดตี้นะ ทำให้มีความมั่นใจเก็บทางของตี้ GG ด้วย โอ้โหมาเล่นเนินนี้พี่บอกเลยนะโดนยังไงก็โดน คือด้วยประสบการณ์ของบุรีรัมย์เล่นตรงนี้นะ รับมานักต่อนักแล้ว ใครเจอยังไงก็ต้องมีโอกาสพ่ายแพ้แน่นอน
จะสู้
หนูว่าเล่นฉีกเล่นอย่างเงี้ยพี่บอกเลยนะถ้าดาวสักตัวนึงคือพังเลยนะ
บริเวณตรงนี้จะเจอกับบุรีรัมย์ครับ
แล้วมาเจอทางด้านของวาสนาในช่วงของแบบกำลังโอ้โห ฟอร์มกำลังเข้าไม้เข้ามือดูความกล้าเล่น
แล้วครับผมกดทัศยามาประชิดด้านหน้าก่อนเลย
ดูความกล้าเล่นของวาสนา
กดซัดโชก้อนไป1ช็อต
แล้วมีทางด้านของ skill ใหม่ด้วยรอ support อยู่ด้านหลัง ทำให้เคลียร์ได้2คนนะ โอ้โห
แล้วตอน
ได้มา3คนเลยเหลือริมคนเดียว
ช้าตัวโจนาก็ขึ้นไป
โอ้โห
ให้นะครับตัวไกมินกาดิเอเต ตรงนี้พริบตาเดียวเท่านั้นตีแตกเลยครับเหลือแค่
มาดีมากๆสำหรับช่วงต้นของทีมไทยเป็นทางด้านของบุรีรัมย์แล้วก็ฟอลคอนนะที่ได้คะแนน eliminate ส่วนเราอ่ะมันไม่มีคนให้เล่นเลย
พอแล้วก็พาตัวเองกลับมาได้ทันครับเป็นคนที่เล่นเลือดหลอด
และนี่แล้วทวิตเตอร์มานี่คือลำบากที่สุดแล้วของไทยนะเจอเหลี่ยมของอีวอนเข้าไป รอบหน้าอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ยาหรืออะไรแบบนี้คือเล่น
เพราะว่าตอนแบบรอบ group stage รอบเก็บคะแนนเนี่ยเขาก็แบบทำตัวแบบ
คอนดวลกับทางด้านอีวอสปอร์ต
ไม่ให้น่าระวังอ่ะ อีวอนไม่น่ามีอะไรมั้งไม่น่าแบบจะต้องคิดมากไม่ต้องระมัดระวังเขาอะไรเงี้ย
นี่น่าจะเป็นทีม
แต่ต่อไปนี้เนี่ยคือไม่ได้ละ
น่าเป็นห่วงที่สุดในโดดแรก
ไม่ได้ละ
เข้มโค้ชขึ้นมาด้วยคุณผู้ชม ตรงนี้นี่
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเราต้องระมัดระวังทุกทีม
แล้วซ้ำออกจากเกมไปก่อนเอบักอยู่ไกลๆครับ
นี่แล้วก็ทางด้านของฟอลคอนโอ้โห
TH ทีม Final Fight นะครับสามารถไปกรอกได้เลย
เด้งเนี่ยวางแผนเล่
ก่อนได้นะครับเพราะนี่คือ
นแบบนี้ได้ค่อนข้างตรงกับ การเล่นของทีมนะคือการไล่เคลียร์นอกบอกก่อน <coughs> การไล่เคลียร์นอกบอกเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราได้ fight ตี้ต่อตี้กับเขาไงกับทีมทีมนั้นอ่ะ โดยที่ไม่มีทีมอื่นมาแจมอ่ะเต็มที่นะถ้า โอกาสที่จะ fight นอกหมอกเคลียร์ด้านข้างเมืองด้านขวาเมืองด้านหลังเมืองของเราเนี่ยอย่างน้อยเจอแค่ตี้เดียว ได้ fight กัน
พัวพันกับการต่อสู้ใน
ที่มองว่าไทยถ้าได้ fight ตี้ต่อตี้มีโอกาส fight ชนะสูงมากแล้วถ้าใจแบบว่าใจเป็นฝ่ายที่เป็นบุกไปตีอย่างเงี้ยยังไงก็มีโอกาสที่จะชนะ
โดดแรกในแผนที่
ทีมที่ตั้งรับหรือว่าไม่ทันได้ตั้งรับยังไงก็เสียเปรียบ
ภาพนี้เหมือนกันเลยนะ
เพราะว่าการที่เรา วางแผนไปเล่นเขาเนี่ยเคลียร์โซนนี้นะเคลียร์เมืองนี้นะ ยังไงเราก็มีรูปแบบในการเข้าทำอยู่แล้ว
ทาอูนไปชุบยาโก้มาได้อีกครั้งหนึ่ง
ทำให้เกมเนี้ย โอ้โห ต้องชื่นชมพี่เด่งเขา
จบ 12 ได้
แล้วก็น้องๆเล่นกันได้ดีมากดูดิโหเปิดหัวทางด้านของเลเก็บคะแนน elim ตั้งแต่ช่วงต้นได้ต่อเนื่องเลย
จริงๆโดนฟอลคอนยิงตลอดแต่ว่าเขา
ได้เรื่อยๆเลย ทำให้เล้าเนี่ย
ทีบราซิลวิ่ง
เป็นปกติเป็นทีมที่ไฟหนักอยู่นะ
ก็ได้หน้าตัวสมิง
ทำให้ต้อง
กลับมายังอยู่นะครับ
กลับเปลี่ยนสไตล์การเล่นมาเล่นแบบอะไรเล่นเข้าวงเพราะว่าอาจจะเรื่องของทรัพยากรด้วยนี่อีวอนก็เล่นเยอะไปหน่อย แต่ว่าได้คะแนน6 elim มาเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ ที่เหลือก็ไล่ชุบกับ รักษาอันดับสักหน่อยหนึ่งได้เลย แล้วก็ส่วนใครที่สงสัยอยากถามคำถามอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ก็ได้ถ้าพี่ไม่ได้พูดถึงนะครับพี่อาจจะลืมนะเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันไปเกมต่อเกมไปเลยนะครับ
อีกพักใหญ่คิดว่าไม่มีเงินในการ
นี่ทางด้านของอีโวนเคลียร์หลังสุด มากๆนะ
ได้ดึงเพื่อนกลับมา
เนี่ยฮะหลายๆทีมก็นิยมเล่น
แต่ว่าฟุกโซ
ตั้งแต่เมื่อวานนะ
เขาก็ทำกันบ้านมาดีนะถ้าขึ้นลาย บ้านเมื่อกี้เนี่ยโดนบุรีรัมย์แน่นอนโอ้โหแต่ตรงเนี้ยต้องชื่นชมทางด้านของฟอลคอนช่วยกันเล่นได้ดีฮะ
อยู่ด้านหน้าตรงนี้บักไอวอลวนกันมา
แม้ว่าออนไฟจะล้มไป1เหลือ3-3ปีเตอร์ยิงหัวดันโด
จะไปต่อ
ปีเตอร์เรื่องจัดสำหรับไฟเนี่ย
NMG อยู่กัน3คนในรูตรงนี้
โอ้โหแล้วไปอยู่ในบ้านอย่างนั้นนะโอ้โห ยังไงก็โดนปิดฉากแน่นอนอยู่แล้ว
ก่อนเลยอยู่2คนจากฝั่ง NMG จะเข้ามา trade คืนยิงน็อกไปได้ก่อนหนึ่งคนแต่วันมอ
โอ้ ลุ้นมากอ่ะ fight เนี่ยพี่บอกเลยถ้าเป็นพี่เน่งอ่ะลุ้นมากโอ้โหแต่ว่ายิงล้มไปแบบนี้ชื่นใจละ หายไป3แล้วลงมาอย่างงี้ลงมาให้ยิงอีก
ปีเตอร์เห็นครับแต่ปีเตอร์เหมือนจะรอเพื่อนก่อนเพราะว่าเขา
โอ้โห10 elim ละช่วงต้นสำหรับฟอลคอน
เขามี sniper และกล้าลงใกล้ได้ยังไง
ดู ความมั่นใจ โอ้โห น่าจะเป็นเกม แรกหรือว่าเกมแรกเลยมั้งที่มีคะแนน eliminate เยอะที่สุดแล้วนะสำหรับรายการระดับโลกเนาะ
ใช่ครับลงใกล้เกิน
ต้องจารึกไว้เลยนะ พี่ไม่แน่ใจว่ากี่ elim ประมาณ20กว่าน่าจะได้มั้ง
เมื่อกี้นี่ควรจะโดดลงไกล
คราวนี้ทวิตเตอร์มาได้ reset มาเนี่ย timing line ในการเข้าวงต่างๆมันเริ่มเปลี่ยนไปจากที่แบบ ปกติจะเข้าโซนลงสีมา peek มาบีมาอะไรเงี้ยทำให้ทวิตเตอร์มาเข้าด้านนี้อาจจะเป็นด้านที่ไม่ถนัดและไม่คุ้นเคยกับ เรื่องมุมการเล่นอาจจะ ทำให้การเดินเกม กับของกับทรัพยากรตอนที่มีอยู่ตอนนี้อาจจะเล่นยากนิดนึง ดูวิธีการเล่นของบุรีรัมย์โอ้โห คือไล่เคลียร์หมดเลยด้านหลัง โซนด้านหลังเนี่ยคือ เป็นการเล่นที่ดีมากๆนะเพราะว่าเวลาเรา fight ด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอตี้เดียว เราตีข้างหน้าอย่างเดียวเราไม่ต้องสนเลยว่าด้านหลัง จะมีใครมาแจมหรือเปล่า นี่เป็นการสร้าง timing ของทีมได้ดีมากๆนะ แม้ว่าพี่จะพูดไปอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นไปทำตามก็อาจจะทำได้ไม่เหมือนนะ มันยากนะครับบางทีทุกคนทำเหมือนบุรีรัมย์แบบไป fight ข้างนอกก่อน fight แพ้อย่างเงี้ย ไม่รู้จังหวะไม่รู้เวลาว่าจะเข้าตอนไหนจะขยับตอนไหนก็ อาจจะพลาดได้นะครับ ไม่มีเราเลยเพราะเราลายเราอ่ะไม่เจอใครเลย ไม่เจอ fight ใครเลยนี่คือ ข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าแบบ ลายไหนที่ไม่มีใครมาเล่นด้วยเนี่ยมันจะไม่มีคะแนน eliminate นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยโอ้โหสบายแล้วไม่มีใครมากวนเลยโอ้ไม่ใช่นะครับ โอ้ไม่มีใครมาเล่นด้วยเนี่ย คือถ้าจะแชมป์เนี่ยต้องเป็นลายที่แบบ มีความวุ่นวายเยอะๆมีข้างหน้ามีหลายๆทีมที่แบบดักเราอยู่ นะครับต้องเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ใช้ skill play หรือระบบในการ fight เนี่ยชนะเพื่อที่จะเป็นแชมป์ให้ได้
airdrop สุดท้ายเป็นฝั่งตรงข้ามครับแล้วเนี่ย
อย่างพี่มองว่าเล่น มันก็ไม่ใช่ความผิดน้องนะมัน
ถ้าจะให้ดีมันต้อง
อาจจะเป็นเพราะ
ดูตรงนี้ทีมฟ
เขาเรียกอะไร
กันเองออนไฟ
อาจจะต้องวางแผนใหม่อาจจะเล่นเยอะไปหน่อย
เซเว่นอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับยาโก
โอ้มาดู fight ตรงนี้ของฟอลคอน
จะไปอ้อมหลังตัวขวา
คือช่วยกันเล่นได้ดีมากๆนะ
เฮ้ยเขาปาระเบิด
ขออยู่แล้วปาระเบิด
คือ
มาตรงนี้ปักไอวอลไป
มันไม่ได้มีตี้เดียวด้วยแล้วก็
เคาะออกมาเรื่อยๆด้วย
น้องรู้จังหวะเข้ารู้จังหวะออกนะดูทางด้านของทีมฟอลคอนนะ
ลือได้ได้เรื่องเหมือนกันนะครับถ้าลือได้ได้ขอบตรงนี้นี่เอาเรื่องครับ
นี่วันมอโอ้โหลั่นมากวันเนี้ย
ไปก่อนหนึ่งคน
คือยิงหัว ล้มหลายรอบมาเปิดน็อกให้เพื่อนเล่นง่ายมากๆนะสำหรับ รอบ grand final อ่ะ
มาเพื่อจะซ้ำเลยทันทีครับแต่เขาดึงตัวเองกลับขึ้นมาได้ด้วยเข็ม แล้วมาเล่นกันต่อยาโกไปแจมอีกด้านเฉย
นี่แล้วปีเตอร์ปาดทางด้านของแด็กเซเว่น knock down ไป
ครับทีมฟอลคอน12 elim แล้วไถต่อที่
โอ้โห ดูดิ ทุกคน
โดนยิง
ดูความมั่นใจ
เอาให้
แล้วชาร์จกันช่วยกันเล่นชุบ
ปีเตอร์ครับ
ช่วยกันชุบดีมาก แม้ว่าจะมีทางด้านของทีมโซลิดมาแจมนะ
หรือเปล่ายาโก้มีเข็มยาโก้มีเข็มครับ
ตอนนี้เหมือนจะรู้แล้วว่ามีทีมโซลิดมาแจม
ได้อีกเราหนีได้หรือเปล่าอย่าให้หนี
ทำให้ต้องถอยออกไปด้านขวาก่อน ทีมโซลิดเขาก็ไม่กล้าแจมเยอะเหมือนกันเพราะว่า คนของเขาเนี่ยมีแค่5คน และทรัพยากรเขาอาจจะไม่ได้เยอะ เพราะเขาช่วงต้นเขาแพ้ให้กับบุรีรัมย์ นี่แล้วอีโวนมายังไงไม่รู้นะ อยู่นอกหมอก2คนกลับมาชุบแล้วกลับมาเล่น มาตัดทางด้านของทีมโซลิด ตัดแล้วแบบออกอ่ะ ของไม่ค่อยมีแล้วดิ มายิงดักๆแล้วก็ออก แต่ว่าจังหวะออกเจอทางด้านของฟอลคอนยิง knock down ไป1โอ้โห15 elim ไปแล้วสำหรับเกมแรกนะ
เก็บทางด้านมัตตินตรงนี้ไปได้ครับแต่ว่ามาดู
โจนะเจอกับทางด้านของฟุกโซ แล้วปิดฟุกโซไป2
กลายเป็นการเอเตอร์ช่วยยิงอยู่แล้วโจนาเก็บเป็นพีเซเว่นมาน่าจะเข้าขอบได้ครับแบบ
นี่ฮะ แล้วล้มไปอีกแล้วโจนะ knock down โดย GIUH
ได้มากที่สุดนะ
บุรีรัมย์เหลือ3คนนะตอนนี้ PE เจอกับทางด้านของ Twitter Mile คาราเมลไปยิง knock down เอ็กซ์ซีมาได้ฮะโอ้โห fight กันนัวมากจนทางด้านของฟุกโซจบที่ 10
เข้าไปเก็บในโลมาวาสนากด
ที่อยู่บนพีค ตรงเนี้ย ต้องขอหยุดก่อน คือ น้องพี่ต้นถามน้องว่าทำไมไม่แจมตรงนี้ก็ถามว่าก็มันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าน้องกลัวตี้ใหม่มาแจม กลัวตี้ด้านล่างมาแจมนะครับ คือถ้าเล่นเยอะเกินไปด้านล่างมาแจมอ่ะก็พังเลย อาจจะจบไวเลยก็ได้นะครับ ก็เลยเอาคาราเมลมาค้ำเพื่อ ดูสถานการณ์ แล้วก็อาจจะ steal kill ได้1 kill 2 kill นะครับ แล้วมีเพื่อน cover ให้อยู่ด้านหลัง
โอ้แต่พิเศษมาหายไปแล้วครับแล้วไปเล่น
ก็ตัดสินใจดี
การวัฒนาเหลือเลือดนิดเดียวแต่คมกว่าครับยิงดอทคายร่วงลงไปแล้วสับทิ้ง
บุรีรัมย์เหลือ2
เหลืออยู่ 2คนครับสำหรับฝั่งของ
นะครับ
BRU
เนี่ยถ้าเราเข้ามาเล่นเนี่ย ทุกคนดู ก็น้องตัดสินใจถูกแล้ว RRQ อาจจะเข้ามาแจมด้วย แล้วก็มีทางด้านของ GG ด้วย ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนะ
เพื่อนกลับมาลำบากนะมีคาราเมลอยู่ใกล้ๆด้วยครับเหมือน AG จะไม่ปล่อยให้บุรีรัมย์
เนี่ยรู้ว่า RRQ มาด้านซ้ายแล้ว น้องต้องถอยแล้วเห็นปะ
จบลงไปแล้วครับเนี่ยจบอันดับ7เหลือกัน
คือถ้าเล่นไปเนี่ยอาจจะโดนแจมก็ตัดสินใจได้ดีฮะ แต่ว่าช่วงต้นอ่ะเราพี่มองว่าช่วงต้นอ่ะเราไม่ได้เล่นไม่เล่นกับทีมอะไรเลย มันทำให้ไม่มีคะแนน eliminate ช่วงต้น
มีครับทั้ง AG ทั้งตัวของอีกทีม RQ แล้วตัดมาอีกด้านทีม
แล้วช่วงนี้โอ้โห ฟอลคอนยังไม่หยุด ยัง on fire อยู่ เอาหมดเลย 17 18 elim
ไปได้อีก2คนและ ยังไม่เสียใครไปเลย
เฮ้ยมันมานะเว เฮ้ยแล้วเล่นต่อได้ทางด้านฝั่ง
แล้วข้างหน้าเป็นอีโวนแล้วนี่ได้อีโวนไปอีกโอ้โห2คนโอ้โห20
แล้วกินตรงนี้มาวันมอเก็บทางด้านตัวเอ็มรอได้เหลืออีกคนนึงอยู่ตรงนั้น
แล้วเคลียร์ด้านล่างได้ clean มากทุกคนดู เคลียร์ด้านล่างได้ clean มากแล้วยิ่งเหลือ4คนครบนะฮะ
บุรีรัมย์
ทำให้ด้านบนเนี่ยเราต้องเล่นกับทางด้านของ RQ แล้วก็เจอกดเพราะด้านบนไม่ได้มีพวกเขาเรียกไม่มีที่บังเลย นะครับ
เหลือ3
แล้ว patch นี้เป็น patch ที่ไอ้ wall แข็งใช้ไม่ได้ มันก็เลยอยู่ยาก มันต้องยิงสู้ ยิงสวน ยิงสวนสู้ไป ดิวยิงดาวก็จริงแต่ปิดไม่ได้นะ เพราะว่าตัวหน้าติดตัว RQ อยู่ RQ ขยับลงมา
มาเล่นกับทีม
RQ ไม่ได้เลยเขาไม่เล่นไวไง ถ้าเขาเล่นไวอ่ะ เราอาจจะได้แจมได้
น่าจะได้เป็นเทพอยู่นะครับถ้าเกิด
แต่ว่า RQ ถ้าเล่นไวก็เสี่ยงโดน Falcon เหมือนกัน Falcon ช่วงตอนนี้ก็ on fire สุดๆ ของครบมือพี่บอกเลย
เมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนออนไฟ
ยืนไกลมาก
โอปีเตอร์ไปยิงคาราเมล knock down เล่นยากกลายเป็นว่าเราเนี่ยเล่นยากเกมนี้
ไม่ดีครับ ไม่ดีเลย
ดูการโซนของ Falcon นะทุกคน เป็นการโซนที่
มาได้ด้วยครับ
เข้าใจเกมมากๆนะ คือรู้ถ้าไปเล่นก่อนเนี่ย อาจจะโดนแจม Falcon เนี่ยเขาโซนโดยการที่บีบให้ทางด้านของ RQ เนี่ยขยับไปเล่นกับทางด้านของ AG ก่อน แล้วก็เมื่อคนที่มันเหลือแบบเศษๆเหลือ7คนอย่างเงี้ยรู้แล้ว คนไม่ครบแล้ว ไม่ครบตีแน่นอน ก็เริ่มขยับ fight เริ่มขยับเล่นเยอะขึ้น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่มองว่าเรื่องพวกนี้ ไม่น่าใช่ดวง ต้องเป็นประสบการณ์ของน้องๆทุกคน
ทีมฟอลคอนมาแรงจัดเก็บไปหมดทุก
เนี่ยถือว่าช่วยกันตัดสินใจแล้วก็ช่วยกันเล่นได้ดีมากดูดิ เกมแรกเปิดมาดีมาก เปิดมาอย่างเงี้ย โอ้โห เอาละ คะแนนแต้มต่อที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีผลอะไรละ พุ่งเลยคะแนนแบบ Falcon พุ่งขึ้นที่1เลยนะครับ คะแนนแต้มต่อเราอยู่ที่2ได้6คะแนน บุรีรัมย์ได้เท่าไหร่ได้8คะแนน ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลย Falcon ดีดขึ้นเลยนะฮะ เกมเดียว โอ้โห 30-40 คะแนนนะครับ ต้องยินดีกับทางด้านของ Falcon ด้วยนะ นี่น้องฮูก้า น่าจะเป็นเกมเดียวเกมแรกที่แบบสังหารคะแนนสังหารเยอะมากๆสำหรับทีม Falcon นะ ต้องจารึกไว้ได้เลยนะ เป็น Booyah แล้วคะแนน eliminate เยอะมาก ลั่นทุกคนสำหรับ Falcon เกมแรก นี่ตากล้องต้องมาจับภาพละ ถ้ายังเล่นได้อย่างเงี้ย2อีก3เกมที่เหลือ โอ้โห มีสิทธิ์ MVP เป็นคนในทีม Falcon แน่นอน แต่ว่าช่วงเกม 2-3 หรือเปล่าเหมือนจะมี drop ๆไปสำหรับ Falcon นะครับ ไปเจอกันเองเจอทีมพี่ด้วยแหละ ถามว่าพี่อยากเจอไหม ไม่ โอ้โห ไม่มีใครอยากเจออะร้อนแรงขนาดเนี้ย ต้องภาวนาแบบอย่าให้ลายชนกัน แต่ก็มีไปชนกันเกมหนึ่งนะเกม2เกมนี่แหละนะครับน้องๆมีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นไงลองคอมเมนต์กันใต้ ใต้คลิปกันได้นะครับ หรืออยากมีคำถามเกี่ยวกับ AG ก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละเกม แต่ละคลิปเนาะไม่อยากสรุปรวมแบบรวดเดียว เพราะว่ามันอาจจะมีตกหล่นบางทีน้องๆอาจจะแบบอยากรู้ว่าเอ้ย fight ตรงนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คุยแก้แผนกันไป
เดี๋ยวพี่จะทำเป็นคลิป by คลิปให้นะครับอ๋อนี่
ใครพลาด
นั่งงอมๆนิดนึง
ต้องแก้กันใหม่
ก็คือ
top ขนาดนี้มันจะ
พี่เห็นแล้วว่ามันแบบมัน ถ้ามันไม่มีใครให้ fight มันเล่นยากนะ จริงๆ ถ้า มีทีมมาให้ fight เนี่ย เราจะเล่นง่ายขึ้น อาจจะถ้าเรา ชนะก็โชคดี ถ้าแพ้ก็อาจจะได้ reset ได้ชุบ ก็ไม่ต่างกันกับเขาเรียกอะไร อยู่ไม่ครบแล้วชุบมากลับไปเอาแต้ม ก็อาจจะได้แต้มเท่าๆกัน ได้มา10แต้ม AG เกมแรกดู Falcon 40โอ้โหนำริ้วนะครับอ่ะทุกคนก็จบสำหรับเพียงเท่านี้นะสำหรับเกมแรกนะครับ เดี๋ยวอยากดูเกมต่อไปวิเคราะห์เกมต่อไปเนี่ย รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อน ถ้าใครชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรถามกันมาใต้คอมเมนต์ได้พี่ถ้าตอบได้พี่ก็จะตอบให้นะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ